สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยก็ได้ตัวเลขสายด่วนจากเจ้อุดรเนาะค่ะ เจ้อุดรสายด่วนเนาะเป็น มีแนวทางของลาวพัฒนาล่ะค่ะลาวพัฒนาเดี๋ยวเจ้ลำไยหาตัวเลขลง ให้ FC เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาของเจ้อุดรล่ะค่ะ ค่ะ เจ้อุดรเพิ่นกะมีแนวทางของ ลาวพัฒนามาแบบใหม่ๆด่วนๆเนาะค่ะเนาะเอาแบบ ใกล้หวยออกนี่ล่ะค่ะ ตัวเลขสิเป็นจังไดเดี๋ยวพาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ตัวเลขชุดนี้เจ้อุดรเพิ่นให้แนวทางมาลาวพัฒนาล่ะค่ะ ลาวพัฒนา มาใหม่ล่าสุดล่ะค่ะลาวพัฒนางวดประจำวันที่6เนาะค่ะเนาะ6 ทค ลาวพัฒนาค่ะ ค่ะลาวพัฒนาเจ้อุดรให้โหลดไปที่ ค่ะโหลด0ค่ะ โหลด0กับ3ค่ะ โหลด0กับ3โหลด0กับ3เจ้อุดรให้มา ค่ะแนวทางตัวเลขของเจ้อุดรเพิ่นให้รูด0กับ3ล่ะค่ะ รูด0จับ3จับคู่มาให้ จับคู่2ตัวเนาะค่ะเนาะ2ตัว10 30 16 63 02 04 08 23 23 23ค่ะ ก็จะมีเป่าอีกคู่หนึ่งค่ะ33 33เลข3ตัว เลข3ตัว263 230 103 103 ค่ะ สุดนี้ลาวพัฒนาเจ้อุดรเนาะ ลาวพัฒนาเจ้อุดร เดี๋ยวหาตัวเด่นค่ะ ตัวเน้น วิ่งรูดสองตัวล่ะค่ะ วิ่งรูดสองตัว รูด 0 กับ 3 เด่นให้ 30 ค่ะ 30 23 02 ค่ะ 02 เลขสามตัวค่ะ มีสามคู่ เลขสามตัวสามหาง เลขสองตัวเด่นไปที่ 30 02 0 23 ล่ะค่ะ 23 ค่ะ ตัวเด่นเนาะ ค่ะ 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 เจ้อุดรมาด่วนเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของเจ้อุดรมาด่วนก่อนหวยออกล่ะค่ะ คือสิทันซื้อทันหาอยู่เนาะ ชุดลาวพัฒนาล่ะค่ะ ชุดลาวพัฒนา เลขสามตัวสองตัว วิ่งรูด 0 กับ 3 ล่ะค่ะ เด่นไปที่ 3 ตัวรูดก็เด่นไป 3 ล่ะค่ะ มี 0 กับ 3 จับมาให้ 10 30 16 63 02 04 08 23 33 ค่ะ สองตัว เด่นสี่คู่ค่ะ 10 30 02 23 ค่ะ ตัวเด่นอยู่ในวงกลมเนาะ ทุนหน่อยกะตามตัวเด่นก็ได้ค่ะ ตัวเด่นตัวคัดมาแล้ว หรือจะรูด มี 0 กับ 3 ล่ะค่ะ กะลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แนวทางเพิ่นให้มาสองตัวค่ะ ตัวเด่น เด่นไปที่ 3 ล่ะค่ะ รูด 3 0 ก็เป็นตัวรองเนาะ แต่เพิ่นก็จับคู่เด่นมาให้คือเก่าล่ะค่ะ คู่เด่นคู่มัก เลขสามตัวก็จะมีอยู่ 263 230 103 ค่ะ เลขสามตัว เลขสามตัว 23 63 30 ค่ะ กะอยู่ในนี่แล้วเนาะค่ะเนาะ เลขสองตัวสามตัว มักชอบคู่ใดกะลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แนวทางให้มาด่วนใหม่ล่าสุดล่ะค่ะ กะมักชอบจั่งใดกะจับไว้ค่ะ หากบ่มักบ่ชอบกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะ ลุ้นไปนำกันล่ะค่ะ ลุ้นไปนำกันมื้อแลงนี่ล่ะค่ะ มันจะเข้าจะหลุดจังใดกะ ติดตามกันไว้ล่ะค่ะ เดี๋ยวรัฐบาลมากะลงปล่อยไปอีกคือเก่าล่ะค่ะ ตอนนี้เฮาก็ลุ้นลาวไปนำกันก่อนเนาะค่ะเนาะ ลุ้นเลขลาวไปนำกันก่อน เพื่อความบันเทิงเด้อค่ะเด้อ มักชอบก็จั่งคอยตามเนาะค่ะ สุดนี้เจ๊ลำไยกะบ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ